เธอสวย ทุกนาทีที่เคยสัมผัส รู้ทันทีว่าเธอคือคนพิเศษ
เคยโดนโกงไหมครับ ปัญหาเหล่านี้จะหมดไป แอดมินต้น TP7 เพจซื้อขายรหัสเกม ROV ที่ดีที่สุด รับประกัน 100% ติดต่อเพจได้เลย เพจจริงมีผู้กดไลค์ 70,000 คนขึ้นไป ลิงก์เพจอยู่ใต้ล่างคลิปนะครับผม สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับตีนะครับ ก็บอกก่อนนะครับว่าวันนี้เนี่ยเป็นคลิปของสตรีมเมอร์ชื่อว่า DJ โนอี้นั่นเองนะครับตีบอกก่อนนะว่าจริงๆคลิปนี้ตีตั้งใจว่าจะไม่อัพลงช่องนั่นเองนะ ก็คือตีเคยดัก stream DJ โนอี้ไปแล้วนะครับ แล้วก็คลิปที่เป็นคลิปที่2นะตีคิดไว้ว่าตีจะไม่เอาคลิปนี้ลง แต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันไม่รู้จะเอาคลิปอะไรลง ก็เลยต้องเอาคลิปนี้ลงเลยละกันนะ ตอนนี้คือสมองมันคิดคอนเทนต์ไม่ออกเลยครับ เข้าใจไหม มันคิดไม่ออกว่าจะทำคลิปจะอัพคลิปอะไรดีนะครับ ก็แต่ว่าบอกก่อนนะครับว่าคลิปนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคลิปนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับฝากกดไลค์ด้วยนะฮะก็เป็นอีก EP นึงแล้วกันสำหรับ DJ โนอี้นะครับ ถ้าคนชอบเยอะเนี่ยก็จะลองเชิญดูเชิญมาคุยเชิญมาเล่นกันนะครับแง่ไม่ทำให้ FC ผิดหวังหรอกนะ ไปดูคลิปกันดีกว่าเพื่อเสียเวลานะครับ พี่ก็อยากแค่อยากให้หนูได้รู้ไอ้คนหน้าตาอย่างพี่นั้นมันจะคนที่มันเจ้าชู้ พี่แค่อยากให้หนูได้รู้ไอ้คนหน้าตาอย่างพี่นั้นมันจะคนที่มันเจ้าชู้เอาละครับเข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ <laughs> วันนี้ก็มาอยู่กับ DJ โนอี้คนเดิมนะครับ แหมที่มาเล่นร้านนะสำหรับคลิปนี้นะครับอ้าวเดินติดอะไรวะเนี่ย ชิบหายแล้ว โอเค เฮ้ย ก็คนมันหิวอ่ะ <laughs> เจ็บนะน้องมูมา น้องมูลาดมา โอ้ เราจะแบกด้วยลาสนะครับสำหรับคลิปนี้ <laughs> เงียบไปหน่อยนะขอโทษที เตะต่อย คลิปนี้ติไม่มี skin ลาสนะครับต้องขอโทษด้วยนะมันก็เลยไม่เท่เลยอ่ะเนี่ยมันเลยไม่เท่เลย ไม่แห่เสียดายจริงๆเลยถ้ารหัสนี้มีมวยไทยจะเท่กว่านี้ <laughs> เฮ้ยเกือบตก เกือบตกเกือบเลยวะเกือบตก นี่ไงล่ะ ตกใจลิกเตอร์นะครับกำลังเดินหนีอะไรตะกี้ <laughs> เห็นมันวิ่งมาเหมือนจะวิ่งส่งมางัดยังไงไม่รู้นะเคครับตีมี ulti นะแต่ว่าตีไม่มี flicker ตีอยากดันว่ะแต่ไม่รู้ว่าเขามี ulti หนีหรือเปล่าคือถ้าเขามี ulti หนียังไงเขาก็รอดเก็บ ulti ไว้ดีกว่าถ้าเรามี skill 2อ่ะเราถึงจะดันมาได้นะครับ สวยครับโคตรจนเลย เดี๋ยวเขาจะลงมาเอามังกรเล็ก เขาจะมามังกรเล็กชัวร์ๆจริงๆเนี่ยเห็นปะ <laughs> บอกแล้วว่าเขามังกรเล็กจื้อเวเลสเวเลส มาแล้วครับกำลังลงไป โอ้คิกซี่ โดนดันหรืออะไรวะไม่น่าจะมีตัวดัน ตีดักดีกว่า ไม่ดักแล้วไม่น่าจะขึ้นมาแล้ว รอนตินะครับรอนติ ซีเนียร์เขาโซนป้อมเฮ้ยซีเนียร์ไม่โซนป้อมเหรอ วู้ฮู้ double kill เล่นเชิงเยอะจริงๆเลย ไม่นะ เชิงเยอะเชิงเยอะเชิงเยอะไง ไม่มีไอ้ flicker ulti ซะหน่อยกะจะใส่ซะหน่อย เล่นเชิงเยอะจริงๆเลยตัวนี้ <laughs> เอาละครับ ช็อตนี้ว่ายังไง โหทำไมมันเบาๆ ทำไมรู้สึกเบาๆนี่ต่อยลมนี่ต่อยลมรู้สึกว่าลมพัดหน้าอย่างแรงกว่า <laughs> เกือบตาย ดูนะครับดูนะครับ ถ้าโจ๊กเกอร์ยังไม่กลับเนี่ยตีจะฆ่าโจ๊กเกอร์ ทันปะวะ ไม่รู้ว่ากลับหรือเปล่าแต่เดินมาดักตรงนี้ก่อน ฮันแน่ เราแค่รู้ดีไปหน่อย ต่อยแม่นจริงๆเลยคนอะไรก็ไม่รู้ ต่อยแม่นเกิน ก็ EP นี้ตีไม่รู้ว่าที่ตีเล่นกับดีเจโนอี้เนี่ยตีจะเป็น EP ที่เท่าไหร่ <laughs> นะครับคือดีเจโนอี้เนี่ยทำไป EP ที่3แล้วไงไอ้ EP ที่1แล้วคลิปนี้คือดีเจโนอี้เขาเชิญตีมาซึ่งตีก็ไม่รู้ว่าจะเอาคลิปนี้ไปว่า EP ไหนนะครับก็อาจจะเป็นคลิปพิเศษที่เล่นกับดีเจโนอี้แล้วกันนะ จะไปทางขวาหรือทางซ้ายครับ ยังไงเขาก็วิ่งมาทางนี้อยู่แล้วอะ ตายก่อนอีกอะไรวะเนี่ย จี้ แตก ไม่นะป้อมล่าง ป้อมล่างสุดที่รัก ชอบเวลาเธอยิ้มสายตาเธอโคตรจะฟินก็ไม่ได้มันโนฉันพูดจริงๆดีเจโนอี้ ถ้าดูคลิปตีอยู่เนี่ย กดไลค์ด้วย <laughs> อะไรวะเนี่ยมาแล้วครับอย่าทำดีเจโนอี้ตี คลิปนี้เรามาเพื่อแบกถึงเราไม่เล่นป่าแต่เราก็จะแบกอ่ะเพราะเรา เพื่ออะไรก็ไม่รู้อ่ะเจ้ย ตอนนี้ตีรอตัดเลือดอยู่นะครับ มันมดกัดจริงๆนะคือรหัสนี้ตีไม่มีรูนเวทครับอันนี้คือรูนเวทเป็นศูนย์นะ อันนี้คือรูนเวทศูนย์นะครับเนี่ย EP นี้เนี่ยตีอาจจะเอาไปใส่เป็น EP ที่3แทนนะครับสำหรับแบกสตรีมเมอร์ตีอาจจะใส่ EP 3นะตีก็ยังไม่มั่นใจนะว่าตีจะใส่ EP ไหน ต่อย ชิบฉับชิบฉับ ต่อยไม่โดน เฮ้ยเฮ้ยโดดมาแล้วอะ นี่ไงนี่ไงเรา ตีรอ flicker ตีจะใส่ช็อตนี้ <laughs> ไปเละกะจะใส่ซะหน่อย <laughs> เขาไม่มี warp เหรอไอเราก็ลองงัด skill 2ตอนที่เขา warp อยู่ เกี่ยวเขาตีดากันอยู่ ตีตอนแรกอะตีไม่อยากออกทอไม่อยากออกตัดเลือดครับไม่อยากออกโซสกอร์อยากจะออกเป็น damage ล้วนๆ นะครับเพราะว่าตีไม่มี rune นะครับ <laughs> โดนทุกนัด เอ้ยกระจิตกระใจทำด้วยอะไรทำไมไม่เข้าวะช็อตตะกี้ ก็เจ็บเหมือนกันนะเนี่ย เจ็บ เจ็บ เจ็บก็บ้าแล้วต่อยไม่โดน นี่มันเทพเจ้าแห่งการต่อยลมคมกริบนี่หว่า เสียดายต่อยช้าไปหน่อย เฮ้ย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  งึงงึงงะงะมันเป็นงึงงึงงะงะ เอาป้อมนี้ยังไม่ได้นี่ว่ะให้เราก็อาจจะเดินมาละ ต่อย ไอ้ต่อย ต่อยไปดี เฮ้ย เอ้า มาจากไหนวะเนี่ย ดีไม่กดอันติ เฮ้ยประจาเฮ้ย โอ้โห flicker ไปแล้วอ่ะ flicker ช้าไปหน่อย งก flicker เกิน โอ้ งก flicker ไปนะครับ มาแล้วครับมูลาดจูคิงเหรอช็อตตะกี้ ไอเราก็กะจะไม่ตายแล้วอ่ะ EP เนี่ย เออตายอยู่ดี ก็งงเหมือนกันนะเนี่ย โอเคเดี๋ยวตี ฟาร์มได้ฟาร์มก่อนแล้วกัน <laughs> เดี๋ยวฟาร์มได้ฟาร์มก่อน รู้สึกว่ามันความเบานี่ เบาเกิน คือตีจนด้วยครับ ตีไม่ได้อยู่เลนตัวเองเป็นหลัก ตีเดินเลนอย่างเดียวเลยนะครับ มันก็เลยทำให้ตีจนด้วยนะครับ แต่ก็ ไม่เป็นไรครับ เพื่อทีม แล้วก็เพื่อแบกผู้สาวดีเจโนอี้ นะ ไอเวเลสอยู่ไหน ทำใครไว้ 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 พูดละขึ้น โอเคครับ ตีไม่รู้ว่าตีจะได้ MVP หรือเปล่า รู้สึกว่าเกมนี้เนี่ย เพื่อนร่วมทีมเล่นโคตรดีกันเลยนะครับ <laughs> โอ้ย ตายก่อนอันติ โอเคครับ ก็จบลง ไปกับการแบกสตรีมเมอร์สาว EP ที่ 3 นะครับ ตีไม่รู้นะว่า ตีจะเอาไป EP ที่เท่าไหร่ หรือว่าตีจะเอาลงคลิปปกติ เข้าใจใช่ปะ นั่นแหละครับ แต่ก็สำหรับคลิปนี้ก็พูดไปก่อนว่าน่าจะเป็น EP 3 นะครับโอเคเนาะก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับผมโอ้อดได้ MVP เลยอ่ะ อุตส่าห์จะมาแบกอ่ะ โอ้โห ดู 15.1 กับ 15.8 โอ้โห นานๆทีจะได้คะแนน 15 นะ ปกติจะได้ประมาณนี้นะครับ 10 11 12นะ อันนี้ได้ 15 เลยนะ ก็เอาเรื่องอยู่ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้เนี่ย เจอกันคลิปหน้านะครับ ดีเจโนอี้ก็เล่นซิลนะสำหรับคลิปนี้นะครับ บ๊ายบาย ฝากกดไลค์ด้วย